สรุปแล้วไม้หยังบัดทีนี้
หนึ่งยม
ไม้ยุง
หนึ่งยม
ไม้บักยม
อืม มันหนึ่ง
ก็แก่นอยู่บ่เหี้ย
โอ้แก่นะ เบาพอ มันฟูน้ำดีพอ
แม่นบ่
เอาเป็นปลาหม้อ
โอ้เขาเอาเฮ็ดปลอมมองกับไม้บักยมคือกันล่ะเนาะ ลีเนาะไม้โบราณ
เร่งไปเดือด
ไผมันหนา เหนียวอีเนาะ
ได้มาเก่าเลย
อืม กกใหญ่เติบว่ะ